สร้าง 37 บริษัทใน 7 ประเทศนะครับ ตอนอายุ 35 ปี คุณดีริกทำได้ยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันครับดีริก how can you start your business?
Start my business have a two answer. The first one, if I make my target, I never give up. This is first one. The second one is connection.
มีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คืออย่ายอมแพ้ครับจนกว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของ connection นะครับ ซึ่งคุณดิริกนะครับเขาเป็นประธานของ QE Group นะครับ ซึ่งทำหลักๆอยู่ 4 ธุรกิจนะครับ ก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับ พลังงาน แล้วก็มีเกี่ยวกับก่อสร้างแล้วก็บล็อกเชนนะครับ โดยที่ทางครอบครัวคุณดิริกนะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจดาวเทียมนะครับ ซึ่งส่งออกไปยังนอกโลกแล้วครับ 400 ดวงอยู่นะตอนนี้นะครับ ซึ่ง connection นี้ครับคุณสามารถมีได้นะ เพราะว่าคุณดิริกนะครับเขาทำงานกับทางรัฐบาลจีนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เอานักลงทุน High Net Worth ครับกำลังจะมาถึงที่ประเทศไทยครับ When your event start?
About August 30.
วันที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับ เจ้าของโปรเจกต์นะครับ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบล็อกเชนอยู่นะครับ เป็นโอกาสของคุณที่จะเจอกับนักลงทุน High Net Worth จากทางจีนแล้วก็ทั่วโลกนะครับ คุณสามารถติดต่อผมได้ที่ @patrixtrade ได้เลยครับ ผมจะส่งรายละเอียดให้กับคุณเลยครับ